โอ้ my god creeper
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ลาวาเต็มเลย อุ้ยเกือบลงสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับโอเคมาเล่นกันเลย วันนี้ผมจะมาลงเหมืองกันนะครับ อาหารอาจจะมีน้อยหน่อยแต่ว่าพอลงได้อยู่ แต่ก่อนอื่นผมต้องคราฟที่ขุดก่อนนะฮะ แล้วก็ทำของให้ลงที่สุด เพราะว่าหินเยอะแน่ๆ achievement ก่อนนะ เออ ซึ่งผมจะต้องเก็บมาตรงนี้แล้วก็เอาไว้ครึ่งหนึ่ง เอ้ยไม่สิ อันนี้มาเก็บ เออ แล้วก็คราฟโต๊ะคราฟด้วย เอาไว้คราฟของนะฮะ โอเคพร้อมที่ลงเหมืองละไปะลงเหมืองกัน ผมว่าขยายก่อนนี่ก่อนแล้วกัน ขยายกัน มันแคบซะเหลือเกิน แล้วผมต้องเผาถ่านซะแล้ว เออผมต้องทำท็อตด้วย สาม โอเค มันมืดตรงเนี้ย โอเคก็คาบซะ ก็ปัก อ่า เอ๊ะผมว่า ขุดไปให้หมดดีไหม รู้สึกมันแปลกๆ เตียงออกแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สาม สี่ เออ ขุด ขุดไปต่อนิดนึง ขุดไปข้างหน้านิดหน่อย จะได้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะ เอ้ยผมควรขุดเป็นสามบล็อกด้วยนะ เอ้ยผมเจอฐานแล้ว อ่า ผมจะได้ไม่ต้องเผาแล้วนะ ฐานเต็มเลย ช่วงแรกๆก็สูงๆมันจะมีฐานไง แต่ช่วงล่างๆ ช่วงต่ำๆไม่ค่อยจะมีละ ตรงนี้มืดก็ อันนี้ก็วางไปก่อน ก็ปักท็อตนะ จริงวางเป็นมุมก็ได้ โอเค ก็ได้แล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องปักก็ได้ เพราะว่ามันมีแคมไฟไง นี่ก็ได้ถามประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ แปะเตียงนะ ขึ้นยังข้างนอก ยังโอเค ที่ขุดใกล้จะพังละ ต้องคราฟเพิ่ม ตอนนี้คราวนี้คราฟมาสักสองอันแล้วกัน ค่อยพอค่อยคราฟเพิ่ม โอเค เริ่มขุดเหมืองเลย เออ ตรงกลางคือตรงนี้ก็ลงไปเลย โอเคทั้งหมดแล้วผมต้องคราฟเพิ่มนะฮะ คราฟเพิ่มอีกสัก อ่าโอ้โหหมดพอดีเออไม่เป็นไร แล้วก็มีเพิ่มแหละมั้ง ตอนนี้ผมต้องหาเหล็กให้สักสักหนึ่งอันก่อน ผมต้องการ คราฟโล่นะสำหรับ hardcore คือสำคัญมากโล่เนี่ย เพราะว่าผมยังไม่มีชุดเกราะไงชุดเกราะเหล็กยังไม่มีเพราะตอนนี้ผมยังไม่เจอเหล็กเลย เฮ้ยเสียง Enderman วะ ตรงนี้มีถ้ำเหรอ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าขุดลงไปต่อ โอ้ตอนนี้ผมไม่ผมยังไม่เจอฐานเลย จะทำพิกัดศูนย์แล้วเนี่ย จะไม่เจอฐานแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าฐาน ฐานแบบ deep deepslate อะหายากมาก เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วไงมันมีพิกัดลบลบหกสิบสี่แล้วอะแล้วช่วงศูนย์ศูนย์ต่ำลงไปอะมันจะไม่มีฐานแล้วไงบอกแล้วไม่มีอะ ยกเว้นพิกัดต่ำต่ำบนกว่าศูนย์นิดนึงอะที่เป็น deepslate อะอันนั้นจะมี จะมีแบบ deepslate อะโคตรน้อยอะ จะมีโอกาสมีแต่น้อยมากฉะนั้นผมต้องหาพิกัดที่เจอ แร่ถ่านเยอะที่สุดนะฮะ ผมต้องขุดลบประมาณห้าสิบสี่นี่กันจะได้เจอลาวาแบบบนเท้าพอดีอะไม่ใช่เจอบนหัว อันนั้นลบห้าเก้าอันนั้นเจอบนหัว ผมเรียน hardcore ไงตายไม่ได้ ก็ต้องลบห้าสี่นะกัน นั่นแหละยิ่งลึกก็ยิ่งเจอเพชรเยอะนะฮะแต่ตอนนี้ผมต้องการเหล็กแต่ไม่มีเหล็กมาให้เลย คอยังไม่มีอะเออ copper ยังไม่มีเลย ยังไม่มีอะไรมาให้เลยตอนเนี้ย ผมไม่มีแร่อะไรมาอุ้ยเจอถ้ำช่วงแรกๆผม ช่วงแรกๆถ้ำน่ากลัวมากเลย โอเคเจอ copper แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว มี copper ด้วยเหรอ น่ากลัวว่ะ อู้ท็อตหมดแล้ว ต้อง craft torch เพิ่มละอ๋อแม่นี่ไงนี่ไง มีอยู่มีอยู่ โอเคตันแล้ว น่ากลัวว่ะ ผมมันมีโล่แล้วน่ากลัวเกิน เพราะตรงนั้นมัน มี skeleton อยู่ด้วยไงทางแยก อู้ โห ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยมันเยอะเกินทิศ น่ากลัวว่ะ เออเดี๋ยวผมขุดนี่ก่อนแล้วกัน ว่าปักท็อตกันเพื่อความแน่ใจว่ามอนจะไม่เกิด ผมคิดว่าน่ากลัวเกินว่าลงลงไปต่อดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันผมหาโล่ก่อน ตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยอะผมยังไม่เจอเหล็กเลยอะสักก้อนนะยังไม่มีอะ ได้ยินเสียงน้ำเลยเว้ย อยู่ข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ถ้ำน้ำนะ อันนั้นมันคือยากนะ จะขุดไกลดับพัง เออ โอเค ไม่ใช่ถ้ำน้ำดีแล้ว แต่ว่า เป็นถ้ำ ถ้ำเล็กๆ แต่ว่า โอ้ เออ ซอมบี้ ผมลืมว่าซอมบี้มัน อันนี้น้ำ โอ้แยกเยอะเกิน เมื่อกี้มัน เมื่อกี้ทำไมซอมบี้ฆ่ายาก เออ ผมเจอจีโอด โอ้ เอาเลยนะ ผมปักท็อตก่อน เฮ้ย นี่ไงเจอเหล็กแล้ว เดี๋ยวปักให้ครบก่อน โห ลึกจริงๆ เออ ตายสักที เอ้ย ขุดเหล็กก่อน ขุดเหล็กก่อน สองก้อนเหรอ โอเค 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 แล้วก็เผาเลยนะฮะ ครับ เตาเผามาก่อน ก็ แล้วก็เผาเหล็กซะ เผาด้วย ไม้นะกัน โอเค เดี๋ยวไปดูจีโอดกัน หวังว่าจะไม่มี monster อยู่ข้างในนะ อย่ามีนะกัน monster อยู่ข้างใน ตรงนี้ไม่ใช่ โอ้นี่ขุดพังละ โอเคเผาหมดแล้ว ต่อไปก็คราฟ อ่า ได้โล่มาแล้วนะฮะ จะได้ไม่น่ากลัวแล้ว จะไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะ ก็ค่อยๆขึ้นไป อย่า อย่าขุดอันที่มันกากบาทแล้วกัน อ่า ไอ้ตรงนี้ที่ทำบอก ขอไปทำตามแล้วกัน โอ้ อย่างสวยก็เสียงอย่างเพราะ ว้าว นี่อันนี้ก็เกือบสมบูรณ์นะ หรือแค่ตรงเนี้ยมันขาดไปไหน มันขาด เวลขึ้นอย่างไว เพราะว่าลาฟิลาซูรี่ เราต้องมานั่งหาแล้ว เจออันนี้ก็ดี เพราะฉะนั้นไปต่อนะฮะ ผมว่าอุดน้ำดีไหม อุดน้ำไปนะกัน แล้วก็ปักท็อตไปต่อ ไปอีกด้านหนึ่งอะจะเหมือนกันไหม เหมือนกัน มี monster ไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม เอาแล้วเมื่อกี้แมงมุมอยู่ไหนวะ มุมหาย โอ้ ซอมบี้ มีมอนตรงนั้นใช่ไหม ไม่มีแหละ โอเค ตรงนี้ก็อุดไปได้เลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอเหล็กอีกนะนะ ผมก็ขุดนี่ไม่ได้ ต้องหาเหล็ก โอ้ นี่ไงแมงมุม โอ้ เออ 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 นี่เจอเหล็กแล้วเดี๋ยวปักเขาไปก่อน โอเคตายเรียบร้อย ต่อไปก็ขุดเหล็กนะฮะ ตอนแรกขุด redstone สักที เอาของเต็มอีก เพราะว่าผมควรขึ้นไปแล้วนะ ไปก่อนนะกัน ผมไปเก็บของก่อน ของเต็ม ผมคงจำได้แหละว่าทางกลับบ้านอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงมันอยู่นี่ ทางกลับบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง ดูซิข้างนอกมีอะไรบ้าง ดูซิข้าวโตหรือยัง แล้ว sugar cane ล่ะ แถวนู้น เอาจริงนะผมมาปลูก ผมมาย้ายมาปลูกตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าไปเก็บของก่อน ของเต็มแล้วเนี่ย แล้วก็ไปเอา แล้วก็ย้ายฟาร์ม sugar cane ชั่วคราวของผม เอาเอาไว้ใกล้ๆ เพราะว่าตอนนี้มันไกลมาก ตอนนี้ก็สามารถทำที่ขุดเหล็กได้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ทำเลย เย่ แล้วก็ทำท็อตนะ ทำท็อตเพิ่ม แล้วก็ควรเผา เผานี้เพิ่ม โอเค โอเคขอทานเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็คราฟท็อต โอเค ครับท็อตเพิ่ม แล้วก็ลงเหมืองต่อ เพื่อเดี๋ยวผมสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า skeleton น่ากลัวเกิน ตอนนี้ไม่น่ากลัวละ อ้าวตอนอีกอุ๊ย จีโออีกแล้ว ตรงนี้มีลาวา โอ้นี่ไงเหล็ก เหล็กเยอะว่ะ ต้องวางบล็อก เพราะว่ามีลาวา โหเหล็กยังเยอะ แล้วก็ลาวายังเยอะ ใช้ได้นะลาวาเนี่ย อันนี้เริ่มสูงละ โอ้โห นี่มันเลวีนี่หว่า เฮ้ย เอาอยู่นี่ เออ เกือบตาย โอ้โห ผมว่าไม่ค่อยมีแร่หรอก ก็แปะท็อปอย่างนั้นแหละ แล้วมันก็สำรวจยากด้วย สูงเกิน ผมไปขุดแร่ก่อนแล้วกัน ไปสำรวจอันเล็กๆดีกว่าเยอะเลย ง่ายกว่า มันก็เร็วกว่า นี่ใช้ที่ขุดเหล็ก โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ผมยังไม่เจอเพชรเลยอะ ไอ้นี่ก็ลาวาเยอะเกิน ผมว่าทำถังน้ำดีไหม ทำถังน้ำแล้วกัน จะทำตัวค้าทำไมล่ะ เอ้ยเดี๋ยว ไม้ไม่มี แล้วเผายังไงอะทีนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเผาแล้วกัน หาแร่ก่อน ผมว่าทำทางกลับบ้านไว้ตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่านี่คือทางกลับบ้าน ตรงนี้คือทางไปตรงไหนนะไม่ใช่ถ้ำอันนี้ถ้ำใหญ่ โอ้โห creeper oh my god creeper
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้โห โอ้โห creeper ตรงนี้เหรอ ผมถือท็อตอยู่มันก็อันนี้ยากดิ โอ้น่ากลัวว่ะ creeper เออไอ้ creeper ใช่ไหมโอเค ถ้าผมลองเปิด shader ดูจะมีแร่อะไรไหมมาเปิดแล้วกัน เฮ้ย มีตัวอะไรมาไหมเนี่ย อย่านะกัน โอเค ไม่มีตัวอะไรใช่หรือไม่ โอเค ดูแล้วไม่มีแร่อะไร แต่แร่เหล็กโคตรเยอะ แต่ว่าผมขี้เกียจไปขุดมันไกล เฮ้ย โอ้เพชร เจอแล้วนะฮะ แต่ว่าไกลเหลือเกิน ไกลมาก มองไม่เห็นเลย ไม่น่าท็อตใกล้จะหมดแล้ว โอ้โห ท็อตหมดเร็วเกิน ผมว่าเราไม่มี creeper ใช่ไหม คงไม่มีแหละแถวเนี้ย แต่เมื่อกี้ผมเจอเพชรด้วย ค่อยมาขุดแล้วกัน ขุด ขุดแร่ไปก่อน ตอนนี้ท็อตผมหมด มีแร่ทองแล้ว เออ เดี๋ยวค่อยขุดแล้วกัน นอน มีเพชรเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ทำทางกลับบ้านก่อน ลาวาเต็มเลย อุ้ย เกือบลง เกือบลงไปแล้ว เกือบลงไปจุ่มลาวาแล้ว เมื่อกี้ จีโอเดี๋ยวผมค่อยขุดแล้วกัน ผมค่อยขุดไปดูว่าข้างในมีอะไรไหม อาจจะมีเพชรก็ได้แต่ผม ผมไปเอา ผมไปคราฟท็อตเพิ่มก่อน ตอนนี้ผมขาดแคลนถ่านเหลือเกิน ผมต้องไปหาวิธีการหา หาแร่ถ่านแบบดีๆแล้ว ว่าจะหายังไงให้ดีๆ เออ แล้วมันกลับทางไหนวะ ทางนี้เหรอ อ๋อ ทางนี้ ทำทางกลับ ตรงนี้ตันใช่ไหม หรือมีแร่อยู่ ถ้าตรงนี้ตันก็อุดได้เลยนะ อ๋อ โอ้ มีแร่ที่ซ่อนไว้ โอ้ เกือบไปแล้วนะฮะ แต่ค่อยอุดนะกัน ผมไม่แน่ใจว่าแร่มีอยู่แค่นั้นหรือเปล่า โอเค ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่มืดจัง โอเค มืดละ นอน ไฟผมก็จะเผาแร่กัน ก็ถ่านไม่มีจ้ะ ผมเผาด้วยไม้นั่นแหละ โอเค ผมก็เก็บซะ โอเคนะฮะ ก็มีอะไรไหม ไม่มีแหละ ไม่มีตัวอะไรหรอมั้ง โอเค รอแร่เผา เอ้ย เผาถ่านนี่ โอเค เผาแร่เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็เผาแร่เหล็ก ไปหนึ่งไปสองหกสาม โอเค ใช้สาม ไปก็เผาทองไหม ค่อยเผานะกัน copper เดี๋ยวค่อยเผา ก็รอ โอเค ผมไปเอาคาบถังน้ำก่อนแล้วกันเอาไปตักน้ำแล้วก็ทำฟาร์มข้าวให้ใหญ่ที่ใหญ่ขึ้น ผมว่าทางข้างหน้าเนี่ยแหละ ผมต้องขุดอันนี้ออก โอเค ต่อไปก็ ก็ตักน้ำมา ก็ขุดตรงนี้ให้หมด เออ แล้วก็ไปโดดกระโดด ให้มันหาย ขุดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เคลียร์พื้นที่ โอเค แล้วก็ มาเลยนะฮะ แล้วก็ วางโต๊ะค้าไว้ข้างนอกนะกันสักอันหนึ่ง อ่ะ ก็คราฟสแลบ มาหนึ่ง ก็วางก็คราฟท็อตมา มาแปะ โอเค แล้วก็ปลูกข้าว เจาะ โอเค ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย แล้วก็ดูซิ แร่เผาสุกยัง เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ เผาทองต่อ โอเชื้อเพลิงหมดนะฮะ เผาพอไหมเนี่ย อันนี้ก็ยังดี สองอันได้ไหม อีได้ไหมได้ไหมได้ไหม นิดนึงนิดนึง โอ้โห นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร เก็บไปก่อน อันนี้ผมอาจจะ อันนี้อาจจะคราฟ ไม่ได้ครบนะ จะเหลือแค่อันเดียว เราต้องใช้ยี่สิบอันในการนะครับชุดเกราะ ก็ควรค้าใช้ชุดเกราะแหละ เอ๊ะหรือถังน้ำดี ถังน้ำ ชุดเกราะดีกว่า ชุดเกราะใช่ไหม เอา เอาคาได้แค่นี้เหรอ โอเค ไม้ก็ตายน้อย ไอ้อย่างน้อยก็ damage ลดลง โอเค มีชุดเกราะแล้ว ไปก็ทำอะไรต่อดี เหมืองต่อไหม แต่ว่าตอนนี้ไม้มีน้อยเว้ย เฮ้ย ถ่านน้อยว่ะ ไปหาถ่านไหมเนี่ย อ่ะ เผาไปก่อนแล้วกัน เออ เดี๋ยวเผาแร่สักอันได้ แร่ทองแล้วกัน โอเค ในฐานประมาณนี้ น่าจะเหลือเฟือแหละ ปะ อ่ะ ครับท็อตเพิ่มนะฮะ ได้พอตมาเพิ่มนิดหน่อย ก็เก็บซะ โอเค เอาไม้มาสัก ยี่สิบหกอันพอ เดี๋ยวคราฟอันนี้เพิ่ม โตคราฟนะ เพราะผมวางข้างนอกไปแล้วหนึ่ง ข้างนอกใกล้มือยัง โอเคยัง ผมว่าทำบันไดลงไหม ลงไปไหมเนี่ย อืม ทำไปแล้วกัน จะได้ลงง่ายๆหน่อย ก็ทำด้วย ด้วยดิ พอไหมเนี่ย ไม่พอหรอกมั้ง ค่อยทำ ลง ลงภาพหมดแล้วกัน ตอนนี้อาหารยังไม่หมด มีเหลือเฟืออยู่ โอเค สำรวจตรงนี้ต่อ แต่ว่าต้องดูว่า แร่หมดหรือยัง นี่ไงจริงได้อันนี้หมด เยอะเหมือนกันนั่นแหละแร่ผมว่าไปดูจีโอก่อนนะกันเดี๋ยวว่าข้างในมันจะเป็นมันจะเป็นยังไงโอ้ ขโมยเลยเหรอเอ้ยเหมือนมีท็อตอยู่ข้างล่างเลยเว้ย ที่เดิมเหรอก็ที่เดิมนี่อ่ะ อ่ะโอเคที่เดิม จีโออีกแล้วที่เดิมใช่หรือไม่ นี่ไงจริงด้วย ขุดพังเรียบร้อย ครับเพิ่ม โอเคผมว่า เดี๋ยวเข้ามาที่หลังนั่งกันมันกลับบ้านอยู่ไหนน่ะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนั่งกันวันนี้มืดแล้วนอน ก็สำหรับนี้คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะฮะก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่กดติดตามให้ผมก็กดให้ด้วยนะครับเพราะว่าผู้ชม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กดติดตามให้กับช่องเราเพราะฉะนั้นกดด้วยนะครับ